คุณทำให้เขาอยากเป็นคนรักที่ดีขึ้น เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะว่า คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ10 ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แฮงแมนนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 5 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลม 7 ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่อึดถึกทนมากๆนะคะ แม้จะพบเจอเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจท้อแท้นะคะ หมดสิ้นเรี่ยวแรงเจ็บปวดขนาดไหน ยังคงมีความหวังให้กับตัวเอง ไม่เคยหมดหวัง ไม่เคยปิดโอกาสหรือว่าปิดกั้นความหวังของตัวเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ เขาคือใครนะคะ คนที่อยากเป็นคนรักที่ดีขึ้นของคุณนะคะ 5 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 3 ไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ 9 ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมแล้วก็ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดินมาครบทั้ง4ธาตุนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา เรื่องราวที่คุณผิดหวังเสียใจนะคะ เรื่องราวที่คุณสู้ไม่ถอย อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคนที่คุณคบด้วยคุยด้วย คุณอาจจะพบเจอเรื่องราวที่ผิดหวัง เสียใจในเรื่องราวของชีวิต เรื่องราวของหน้าที่การงาน แต่ว่าคุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอย แม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานขนาดไหน ยังคงมีความหวังให้กับตัวเอง ยังคงสู้ต่อ ยังคงไปต่อ มองต่างมุมกับคนอื่น คนอื่นอาจจะยอมแพ้ อาจจะกิฟอัพไปแล้ว แต่ว่ายังไงคุณก็จะไปต่อสู้ต่อ พลังงานของคนคนนี้มีความจริงใจให้กับคุณ เป็นห่วงคุณมากๆ ยิ่งหากอยู่ห่างไกลกันนะคะ เขามองคุณอยู่ไกลๆ แม้ว่าเขาจะไม่เห็นด้วยกับความพยายาม ความอึดถึกทนของคุณก็ตาม แต่เขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ทอดทิ้งคุณไปไหนนั่นเองนะคะ บางคู่อาจจะเป็นรักทางไกล เขาเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลา เป็นห่วงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ กังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณด้วย หากว่าอยู่ด้วยกันนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกัน พลังงานของเขาก็คือ อยากให้คุณประสบความสำเร็จไวๆนะคะ เขารู้สึก เป็นห่วงคุณนะคะ เป็นกังวลเกี่ยวกับคุณมากๆนะคะ สิ่งที่คุณผิดหวัง สิ่งที่คุณเสียใจ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณที่ทำร้ายหัวใจคุณ หากว่าเขาสามารถแบกรับช่วยคุณได้ เขาก็เต็มใจมากๆนะคะ ที่จะช่วยเหลือคุณ แล้วเขาก็อยากให้คุณประสบความสำเร็จไวๆ เขาอยากได้เห็นวันที่คุณประสบความสำเร็จ เขาอยากให้คุณสบายใจขึ้น เขาไม่อยากให้คุณต้องทุ่มเทกับหลายๆเรื่องราวหนักหนา แล้วก็มากมายขนาดนี้นั่นเองนะคะ เรามาดูเหตุผลของเขากันบ้างนะคะ ว่าทำไมเขาถึงอยากเป็นคนรักที่ดีขึ้นให้กับคุณนะคะ ขอเหตุผลในใจของเขาหน่อยว่าทำไมเขาถึงอยากเป็นคนรักที่ดีขึ้นให้กับคุณ เขาอยากต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกันกับคุณนะคะ อยากให้ชีวิตของคุณดีขึ้น อยากเห็นคุณมีความสุข มีรอยยิ้มนะคะ อยากเห็นคุณประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ อยากดูแล อยากอยู่เคียงข้าง จับมือฝ่าฟันร่วมกันไป ไม่ว่าจะพบเจออะไรก็ตามนะคะ จะไม่ปล่อยมือจากกัน เขารู้ว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมาไม่ได้ง่ายเลย คุณต่อสู้ฝ่าฟันมาหนักหนามากๆ เขาอยากเป็นคนคนนั้น คนที่สามารถช่วยให้คุณหลุดพ้นนะคะ จากความเจ็บปวด ความทุกข์ ความท้อนั้นได้ แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมที่เคยเป็นอยู่นั่นเองนะคะ เขาอยากเคียงคู่เคียงข้างไปกับคุณ เขาเห็นความพยายาม เขาเห็นความอดทน เขาเห็นความสู้ไม่ถอยของคุณนะคะ เขาก็เลยอยากเป็นคนที่ดีขึ้น อยากอึดถึกทน อยากอดทนให้ได้เหมือนคุณ อยากต่อสู้ฝ่าฟัน อยากมีแรง มีกำลังใจไม่ย่อท้อ แล้วก็มีความหวังกับทุกเรื่องราวเหมือนที่คุณเป็นนั่นเองนะคะ The Hermit นะคะ นิ่งๆ ใจดีใจเย็นนะคะ อยู่เคียงคู่เคียงข้างกันไปนะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนนะคะ ไม่ล้มเลิกความพยายามในขณะเดียวกันก็คือพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นเสมอนะคะ ในทุกๆวันที่เรียนรู้กันและกันนั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้นะคะ คุณคบคุณคุยกับใครนะคะ คนคนนั้นคนที่คุณคบด้วยคุยด้วย เขาไม่เคยปล่อยมือจากคุณ เขาอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณ เป็นห่วงคุณเสมอ แม้ว่าจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำ แต่เขาก็ยังพร้อมที่จะไปด้วยกันกับคุณ พร้อมที่จะ support คุณ เขาคนนั้นนั่นเองนะคะ ที่อยากเป็นคนรักที่ดีขึ้นให้กับคุณในทุกๆวัน เขาเห็นความพยายามความอดทนสู้ไม่ถอยของคุณ แม้จะพบเจอเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจท้อแท้หมดแรงหมดกำลังใจขนาดไหนนะคะ มรสุมอะไรจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณก็มีแรงมีกำลังใจมีความหวังมีความฝันแล้วก็ไปต่อไม่ย่อท้อนะคะ แม้ว่าใครจะไม่เห็นด้วย ใครจะไม่สนับสนุนคุณก็ตาม หากว่าคุณตั้งเป้าหมายแล้วยังไงคุณก็จะไปต่อ คนรักของคุณ คนที่คุณคบด้วยคุยด้วยนั่นเองนะคะ ที่เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เขาอยากจับมือคุณเคียงคู่เคียงข้างไปกับคุณ ต่อสู้ไปด้วยกันกับคุณ จนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ หรือว่าไม่ว่าคุณจะพบเจอกับอะไร เรื่องราวอะไรในชีวิตก็ตามนะคะ เขาจะอยู่คอยปกป้องคุณ คอย support คุณ คอยรับฟังคุณ อยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ แม้ว่าเรื่องราวต่างๆจะทำร้ายคุณยังไงก็ตาม แต่ว่าคนคนหนึ่งที่จะไม่ทำร้ายคุณแล้วก็หวังดีกับคุณเสมอ พร้อมจะเป็นที่พักพิงหัวใจให้คุณเสมอก็คือเขานั่นเองนะคะ